จุดชมวิวลูกๆอีกที่หนึ่งนะคะ จุดชมวิวลูกๆจะหักแล้ว ไทเกอร์ ทำอะไรลูก ทำอะไรอ่ะ ชมวิวเหรอ อ๋อ ชมวิว สวยไหมลูก สวยไหม สวย ชอบใช่ไหมลูก ชอบ เขาบอก ชอบหลายเขาว่า เหรอ ชอบหลายเหรอ ไทเกอร์ ไทเกอร์ ชอบหลายใช่ไหมลูก กินอะไรลูกหืม เหรอลูก ชอบใช่ไหม ไทเกอร์ มันจะพังไหมลูก หืม หนักขนาดนั้นอะ มันจะหลุดไหมลูก มาดูสิ <laughs> ไทเกอร์ อะไทเกอร์ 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 ชอบไหมลูก ชอบ ชอบมากเหรอลูก ชอบมากใช่ไหม ชอบมากเลย จุดชมวิวน้องแมว ไทเกอร์ ชอบ มันจะพังไหมอะลูก โอ้โห เล่นใหญ่เลย โอ้โห สไลด์ใหญ่เลยลูก อ่ะ สไลด์โชว์สิลูก สไลด์โชว์สิ สไลด์โชว์มันจะ ลงหัวแม่ไหมเนี่ย ไป ขึ้นไปลูก ขึ้นได้ไหม ได้ ขึ้นไปแล้วนะครับ ไทเกอร์ขึ้นได้ไหมลูก แม่ไปแล้วนะ ไปไหนอีก จะไปไหนอีก จะไปชมวิวบนนู้นอีกเหรอลูก จะไปหาที่ชมวิวใหม่เหรอลูก ยัง ยังชอบตัวนี้อยู่ ชอบอยู่ อ๋อ อยู่นี่แหละถ้าชอบอ่ะ แม่ไปแล้ว ไป ไปแล้วนะ เล่นอยู่นี่นะ ชมวิวอยู่นี่นะ ไปหาที่ชมวิวใหม่แล้วลูก ไปไหนอีกอะนะ อืม ไปไป ไปแล้วนะไทเกอร์ แม่ไปแล้วนะ